พักก่อนสนามมีความหมาย ประกาศกันต่อในสนามที่หนึ่งดีกว่านี่แหละครับกองเชียร์ ร้อย สายตาร้อยคำพูดนะครับจดจ้องจ้องและจดดูในสนามที่หนึ่งนะครับ ลูกพี่พีเตอร์เสียจุ้นก๋วยจั๊บญวนครับนี่ครับดูเขาตีไว้แล้วก็ขวาโค้งๆยังไม่ผ่านครับบอลสองติดได้พยายามจะเด้งไปข้างหน้ากับทางพี่เดินนี่แหละครับบอลสองยังเสียจุ้นก๋วยจั๊บญวนหมายเลข5ดูครับทางด้านซ้ายใช้เหลี่ยมแขนเหลี่ยมหนาบังไว้ครับ โอเค ไอ้แม่เราจะบอกว่าเชยมากๆครับวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่สถานบันเทิง วิเชษฐ์อารีนากับการบริหารรูปแบบใหม่กีฬาความสบายใจรวมไว้ที่เดียวกันครับ แล้วก็สองทีมเตะมาแล้ว วันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์คาราบาวเลยนะพี่ รสชาติเป็นยังไงครับพี่ ไม่เชื่อ พี่รู้จักตลกแดกไหมพี่ ฝากด้วยเอ้ยชิปอะไรนะพี่โอเคขอบคุณมาก แล้วก็ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างของวิเทศอารีนาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายลูกชิ้นนะครับอาหารรองท้องรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มนะครับวันนี้ที่เห็นนี่พูดแล้วหน้าหวานเจี๊ยบไอ้ที่ นะ พี่พูดเองนะ อาชีพก็เยอะไม่มีไม่มีทำชอบมาทำเขาเรียกอะไรยัดเยียดความมึนเมาให้กับเราเนี่ย ชอบ
ระวังครับระวังไม่เปิดนะครับที่บอล
เอาไหลมาเพื่อนจุนเปิดมาเปิดตั้งมาจุนก๋วยจั๊บญวนครับวันนี้ต้องชนะสถานเดียวเอาละครับใช้เหลี่ยมหนาบังไปไม่ได้ย้อนกลับมาใหม่ให้ผู้รักษาประตูอยู่นี่นี่แหละครับเป็นผู้รักษาประตูที่สองเฮ้ย อุ้ยบ้า อีสานหลายปี เราอยู่ที่ไหน มีอะไรเลิก
นิดนึง
สองกับวินาทีซ้ายขวาแล้วก็โดนตัดบอลไม่ได้เอาละครับดูครับมาใหม่ครับไปต่อครับทางด้านซ้ายแทงมาลูกนี้จับได้บอลสองก็ฉวัดไปฉวัดมา
ได้ไหม โอเคประมาณนี้นะพี่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับทีมงานครับ ทำร้านข้างหลัง เอาไปเลย
ระวังพี่ระวัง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 
หรือเดียว เท่าไหร่ที่จะได้เสื้อคาราบาวตัวนั้น 2,500ไปขายพ่อคุณ ไอ้ยอมอะไรนะเท่าไหร่นะลูก คุณเท่าไหร่นะลูกคุณก่อน โอ้ ซื้อเสียตังค์แล้วต้องมาเสี่ยงดวงอีกพี่ เราฝากอุดหนุนด้วยนะครับผลิตภัณฑ์คาราบาวนะครับมีเรื่องหลายแบบนะครับลุ้นเสื้อสวยๆได้เลยนะครับคาราบาวนะฮะ ภาพอีกรอบยืนไปสูงไปฮะ เอาละครับสถานการณ์ในกลุ่ม E นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังทางเป็นคุณชายขออภัยครับพลอยกระจ่างนะครับสว่างไสวนะครับที่เข้ารอบซ้ายไปเลยก็ได้ เอาละครับไปต่อครับพลอยกระจ่างครับสว่างไสวเปิดมาลูกนี้ถึงลูกหลังตัวอย่างทีมงานเสียต้นก๋วยจั๊บญวนเคลื่อนมาพ่อมาโดนแท็กเกิลหน่อยหนึ่งผู้ตัดสินบอกไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับพลอยกระจ่างสว่างไสวทุ่มไกลไปดูนะครับฝั่งไกลที่บรรยายจับบอลลงครับแล้วก็นี่ครับตรงมาที่ข้างหน้าแม่จังหวะนี้ต้องบอกว่าโดนถูกสกัดไม่ได้เอาละครับนี่นะครับแม่ คอยช้าไม่ได้แล้วครับแม่โอกาสไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครสับแม่โดนกระตุกห่วงยางไปแล้วแล้วคอพลิกไม่ได้แล้วก็ ออกข้างไป
พี่แม็กกล้องดับพี่ มาแล้ว
มาเข้าทางพลอยกระจ่างสว่างไสวนี่นะครับแม่เขาบอกว่าของพลอยกระจ่าง
ไอ้เหี้ยเหมือนแกล้ง
สัญจรเอาละครับนี่ครับเปิ หัวนำไปก่อนตัดเข้าในไปต่อครับลากเข้ามาย้อนคืนมาหมายเลข 13เปลี่ยนแกนโดนดักเสียตุ้นยังไงจังหวะสองเก็บได้
พี่แม็กกล้องดับ กล้องดับ
ไปกระจ่างซ้าย
แล้วฟิล์มทำไงอะกล้องดับอะ ไม่มายังอะ
เอาเว้ยนี่ครับอัตรสความมันดีกีความสดชื่นดีกีความชื่นมื่นกลับมาอีกแล้วให้มาหมายเลข5 นี่ครับเสียตุ้นก๋วยจับลูกนี้ไม่ผ่านครับมาให้มาพลอยกระจ่างสว่างไสวลากกระจับกลับเข้ามาโดนสกิดขึ้นตีหน่อยนึงบอลสองเข้าไปครับได้เอาเฮ้ยซ้ายลากมาเองแพ้
ลองขยับสายดูพี่ มายัง ยังไม่มา เขากำลังถอดอยู่
บอลสองครับย้อนกลับมาทางขวา
นะครับ
เอาละครับมาดูดึงเส้นเข้ามาเปิดเปลี่ยนแกนมาหมดทุกครับ เอาละครับขวาครับลากมาทางมาลูกนี้เสียตุ้นมาขวาครับต้องตัดก็ได้นะครับ เอาละครับดูครับจังหวะยังไม่ได้ครับดูนะครับแต่ช้าไม่ดีนะครับช้าไม่ได้สนามค่อนข้าง ฝากผลิตภัณฑ์คาราบาวไว้ด้วยนะครับด้วยนะครับเสื้อสวยสวยซื้อเบียร์6 ขวดได้คูปอง1 ใบ ซื้อเบียร์12 ขวดได้คูปอง2 ใบนะครับคูปองท่านนะครับจะมาจับรางวัล ของรางวัลลิขสิทธิ์จากคาราบาวนะ โตขวดเล็ก6 ขวด300 บาท1 ลัง600 บาท เบียร์ตะวันแดงนะครับ1 โต420 บาท1 ลัง840 บาทนะครับ เฮ้ย เราเห็นพี่หน่อยค่านมลูกค่านมลูก ขโมยค่านมลูกทุกเดือนไม่ได้นะ840 บาท เป็นขวดอย่างเงี้ยได้คูปองไหม ได้หมดเลยใช่ไหมโอเค นะครับใครอยากได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นสิทธิ์จากคาราบาวนะครับเชิญได้เลยนะครับนี่ครับมี PR มีพี่ๆนะครับมาบริการอยู่แล้วนะครับ เอาละครับตามมาต่อครับเสียขึ้นมาทางขวากดมาแล้วก็ เอาละครับนี่นะครับแม่ต้องบอกว่าเดินทางมาจะถึงครึ่งเวลาของการแข่งขันแล้วนะครับนี่ครับไล่มาทางซ้ายเสียตุ้นก๋วยจั๊บญวนตักขึ้นมาลูกนี้ แต่พยายามจะเกี่ยวครับแต่โดนล้ำเลยครับเนื่องจาก ไปมาอะไรเอาละครับไปต่อยอดไปใส่กันอีกครับน้ำใจนักกีฬาต้องมาก่อนมาลูกนี้ล่วงลงมาโอเคขอบคุณมาก ขอบใจก็ขอบใจมาก นี่ครับ ต้องบอกว่าใกล้นะพี่ต้านะโอ้ใกล้จะแดงแล้วเรา นี่ครับผู้สุดท้ายของรอบแรกนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ร่วมกันมานะครับ โอ้โห นะครับอย่าเงียบอย่าเหงาครับ อุดหนุนของเราขึ้นมานะครับอุดหนุนกันได้นะครับโดยท่านประธานนะครับ มีหลายแบบนะครับกำลังก็ต่อจิ้มลงมาแล้วสองแล้วไงพยายามจะจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านเอาแล้วก็เป็นงานของเจ้าชายถูกไหม คุณชายคุณชายทางขวาคุณชายลากมาแล้วล็อกคืนมาจับได้แต่เลือก ท่วมมาดิ ท่วมมาดิ ท่วม โอ้โหมาแล้วครับพี่ตาครับให้มาลูกนี้โดนดักได้จังหวะเดียวดักไม่ดีประตูขยับออกมาได้สวยเอาละครับพัทลุงเชียงรายนี่ครับให้ความชุ่มฉ่ำประเทศเราแล้วใครสาบานไว้ใครสาบานไว้เยอะเรียนเชิญไปไกลๆนะ
ไม่รู้หนักจะเปียกแล้วอ่ะ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ เอาละครับนี่ครับทีมงานคาราเต้ครับที่มาเลย เรียนมาหน้าดูก็บอกว่าเป็นทีมงานของเสียจุ้นก็บอกว่าขึ้นมาเป็น3 คะแนนโอ้โหเอาเลยนี่นะครับทุกประตูมีความหมายทุกประตูมีคุณค่าเด็ก เอาเลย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 สุลต่าน ผู้ใหญ่ใจดี เสียจุ้นเป็นจักเดือนอาชูชนะเอาไป5,000 บาทให้ แทนผู้คุณกระทงเป็น500หักภาษีนะที่จ่ายตอนนี้เลยเอาเลยมาแล้วครับนี่ครับ ตู้ต่อนะครับ ทีมงานพลอยกระจ่างกับทีมงานเสียจุ้นเอ็กซ์ ยายแตน สูสีที่สูสีมากครับ โอ้โหคู่นี้
เฮ้ยมาบอลนะ
ตกให้แล้วหรือเปล่า นะครับอยู่ท่าท้ายเป็นเรือสำราญอยู่กับคนนะครับแต่อย่าสร้างปัญหาให้กันครับไปกันต่อครับแทงกันปั๊บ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 แล้วก็ ล้มกันข้างไป แต่ที่ตัวผมถึงใกล้คุณ ดวงมีหรือเปล่า
ตอนนี้อยากกินคาราบาวมากเลย ลีก็ทำอะไรผมไม่ได้ สิงก็ทำอะไรผมไม่ได้ เหลือแต่ช้างอย่างเดียว เอาละครับดูครับบอลส่งปล่อยมาที่แต่ จับได้แล้วริมเส้นเอาละครับดิจิทัล ดิจิทัลแม่พยับตัวบอลส่งเก็บได้ครับเสียจุ้นเสียจุ้นยังไงไปไม่ได้ครับย้อนกลับมาใหม่ครับสถานการณ์ดีขึ้นเอาละครับขยับกลับมาทางด้านซ้ายฮะยังไงจังหวะสองยังไงแล้วก็ คนละสนามเหรอ คนละสนามพี่อันนั้นมันหนองจอก
จริงๆ
หนองจอก
กลางสนามเป็นของทีมงานเสียจุน
จะบอก
สีน้ำเงิน
จะบอกว่าเราเสียจับฉลากทำไมเรา
สาวบ้านดอย ผู้ใดดวงดี
โอ้โหเรื่องนี้
ไอ้เหี้ยไม่
ทีมยกเกมนะครับ
เอาครับไปกันต่อครับเสียจุนก๋วยจั๊บญวนครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วตัดเรื่องมาจับสองไม่ได้กัปตันทีมก็เคลื่อนเข้าหาพ่อมายังไงก็เคลียร์ รอบต่อไปนะครับ รอบต่อไปจบคู่นี้นะครับ
ทีมคือ
เอาละครับนี่นะครับพี่ขยับกลับขยับขึ้นมานำครับ แต่ละหลุมบินบินแล้วก็แม่เนื้อบินเดือมา โอ้โห
นั่นแหละ การบอกแหละ
สุดท้ายสนามที่หนึ่งเอหนึ่งน้องบอลเอ็กไก่เอ็กน้องไข่ตุ๋นจะพับเก็บเพชรตกนะครับ B2 B อภิสรสาวรีทีมงานมาตรกรนะครับจะเจอกับแพรวาเอ็ก ภาพในสนามที่สองนะครับ
ถ้ามันเล่นกัน
มาดูนะครับ
ทีมงานคุณจับด่วน
ตอนนี้
สถานการณ์โควิดก็ได้จับฉลาก
เดี๋ยวทำแล้วขนาดนี้ต้องบอกว่าขึ้นขยับกลับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะโอ้โหของแท้เลยเสียจุ้น
จอหน้าจอตลอด
ถ้าสกอร์นี้ ไปสกอร์นี้ต้องจับฉลากเพื่อเป็นที่หนึ่งนะ
กดเข้าไปทีนึงกดอีกทีนึง อันดับสอง
งานเสร็จสิ้นฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่ๆน้องๆนะครับด้วยความห่วงใยนะครับ
เลื่อนลงสองที กดทีนึงก่อนก
จากท่านสารวัตรเจกสารวัตรเมฆนะครับผู้การออฟนะครับ
ดทีนึงแล้วก็เลื่อนลงอ่ะให้เขาเลื่อนลง
เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะครับถ้าเรื่องขับแล้วกูจะจับให้ดูนะครับ
มันเลื่อนลงได้เขากดอย่างเดียวเลยเขาไม่เลื่อนเลยอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยของพี่ๆน้องๆเองนะครับเมาถ้าเมาก็ให้คนอื่นขับนะครับแหมเพื่อความปลอดภัยแล้วดื่มแล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมครับและต่อไปนะครับกับพิจารณาของต่อไป
ได้ละได้ละได้ละบังได้ละ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทีมงานหมูตุ้มกับทีมงานกินนาตาเผามาที่ โต๊ะกองอำนวยการได้เลยนะครับ ทีมงาน ก็ ขอบคุณนะครับที่อะไรก็ได้พี่